หุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะ พูดคุยกันกับคุณภาดลวรรณรัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะคะ อยู่ในสายแล้วคุณภาดลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสินีนาและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ขออนุญาตถามภาพใหญ่ตลาดหน่อยนะคะ วันนี้ประเมินสถานการณ์ของ SET Index ไว้ยังไงคะ
ครับภาพใหญ่ตลาดวันนี้เนี่ยทางหยวนต้าเราประเมินน่าจะแกว่งตัว sideway to sideway up นะครับแต่ว่าตลาดเปิดมาแล้วสักประมาณเกือบสิบนาทีเนี่ยตอนนี้ปรับตัวลงอยู่ประมาณหกจุดนะครับคือหลักๆเลยเนี่ยคงมาจากตัวของ
ค่ะ
เอ โอ ที นะที่ปรับตัวลงถึงเกือบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่กดดันภาพรวมของ SET Index ให้ย่อตัวลงมานะครับ เอ โอ ที อาจจะมีความกังวลนะครับหลังจากในหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเนี่ยเอ่อมีการลงนะครับว่ามีการลงในหน้าหนังสือพิมพ์ว่าอาจจะเข้าไปเพิ่มทุนในการบินไทยนะเพื่อจะทำให้คนกังวลว่าเอ่อถ้าถ้าอย่างเงี้ยต้องใช้เงินแล้วต้องไปแบกรับผลขาดทุนหรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามจากการสอบถามของเราไปยัง เอ โอ ที เนี่ยทาง เอ โอ ที ก็ยืนยันนะครับว่าเอ่อยังไม่ได้มีมติอย่างใดนะครับแล้วก็ยังไม่มีนโยบายที่จะลงทุนในการบินไทยเพราะฉะนั้นต้องติดตาม เอ โอ ที วันนี้ถ้ามีการฟื้นตัวเนี่ยจะช่วยให้ภาพตลาดมีโอกาสกลับมาลุ้นในแดนบวกได้ครับ
อืม อืม แล้วอย่างถ้าสมมุติว่านักลงทุนหรือคุณผู้ชมกำลังเล็งๆ เอ โอ ที อยู่หุ้นตัวนี้น่าสนใจไหมคะ และ timing ตรงนี้ใช่จังหวะในการเข้าเก็บไหมคะ
ครับผมว่าน่าซื้อนะครับ เอ โอ ที คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นตัวกดดัน
อืม
หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวแล้วก็สนามบินในปีนี้ให้ย่อตัวลงมาเพราะว่าตัว traffic ต่างๆเนี่ยหายไปเกือบหมดเลยเพราะว่ามีการปิดสนามบินบ้างมีการออกกฎเกณฑ์ต่างๆแต่อย่างไรก็ตามถ้ามองภาพระยะกลางถึงยาวใน เอ โอ ที ยังมีจุดเด่นที่ธุรกิจเนี่ยมีเอ่อเป็นความมี
Monopoly นะคะ
มีความ monopoly ใช่แล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยยังไงก็เป็นอุตสาหกรรมหลักของเมืองไทยเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าหลังจากผ่านพ้นโควิด
อ่า
สิบเก้า ไปแล้วทั่วโลกเนี่ยบวกไปสักสามเดือนเนี่ยทุกอย่างน่าจะกลับเข้าสู่ปกตินะครับแล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยคนต้องกักตัวอยู่กับบ้านเดินทางไปไหนไม่ได้เนี่ยถ้าทุกอย่างสถานการณ์กลับเข้าสู่ระดับปกติบวกไปสักสามเดือนเนี่ยคนต้องยิ่งอยากเดินทางเพราะเหมือนอัดอั้นนะครับคุณแพรวเพราะฉะนั้นก็
อืม
ผมคิดว่า เอ โอ ที ถ้าภาพมองภาพระยะกลางถึงยาวเนี่ยการย่อตัวลงมาวันนี้ก็เป็นโอกาสซื้อนะครับ
ค่ะ เราจะเห็นโอราคาต่ำกว่าสักห้าสิบอีกสักรอบนี่พอจะเป็นไปได้ไหมคะ หรือว่ายังไงดี
ผมว่าโอกาสน้อยนะครับต่ำกว่าห้าสิบเพราะว่าถ้าดูในช่วงสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า ที่กดดันมากๆเนี่ยนะคะหุ้นก็ลงไปไม่หลุด สี่สิบห้า นะครับว่าห้าสิบ เนี่ยก็ทรงตัวได้ดีเลยเพราะฉะนั้นถ้าดูตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดในเมืองไทยเนี่ยเริ่มที่จะทรงตัวได้แล้วนะจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนเป็นวันที่สี่ติดต่อกันแล้วก็ลดลงต่อเนื่องเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะหลุดห้าสิบบาทผมมองว่าค่อนข้างยากแล้วเพราะฉะนั้นถ้าลงมาใกล้ๆสักห้าสิบสอง
ค่ะ
ห้าสิบสามนะครับแถวๆนั้นควรจะเริ่มทยอยซื้อได้แล้วครับสำหรับ เอ โอ ที ครับ
อืม โอเคค่ะ อันนี้คือคุยถึงเรื่องภาพตลาด คุยถึงเรื่องหุ้นที่วันนี้อาจจะต้องจับตาอาจจะส่งผลต่อตลาด มาถึงคอนเซปต์หรือว่าคำแนะนำในการที่จะหาหุ้นที่มีโอกาสให้ได้เข้าทำกำไรหน่อย ช่วงนี้ทางหยวนต้ามี guideline ยังไงคะ
ครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเราค่อนข้างแนะนำการลงทุนในธีมของหุ้นที่ได้ประโยชน์จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เริ่มที่จะคลายตัวลงนะครับแน่นอนว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์โดยตรงเนี่ยจะเป็นกลุ่มของห้างสรรพสินค้าที่น่าจะเป็น
ค่ะ
อุตสาหกรรมแรกๆที่รัฐบาลน่าจะค่อยๆคลายล็อกให้กลับมาเปิดให้บริการแต่อย่างไรก็ตามกลุ่มห้างสรรพสินค้าเนี่ยตัวหลักที่เราชอบคือ ซี อาร์ ซี เนี่ยขึ้นมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเลือกหุ้นในกลุ่มขนส่งมาแนะนำนะครับเพราะว่าเราประเมินว่าหุ้นเหล่านี้ลงมาปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้คือตัวของ
ค่ะ
BEM นะครับซึ่งดำเนินธุรกิจ
อืม
ทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้ traffic หายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่ จอดอยู่กับบ้านไม่ได้ออกไปไหนเพราะ work from home นะครับเพราะฉะนั้นปริมาณทางด่วนคนใช้ทางด่วนก็ลดลงปริมาณคนใช้รถไฟใต้ดินก็ลดลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติถ้าโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยเขาผ่านพ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นราคาปัจจุบันที่ แปดบาทสี่สิบห้า เนี่ยเรามองว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อสะสมระยะกลางถึงยาวนะครับแล้วก็ผลประกอบการเนี่ยน่าจะฟื้นตัวโดดเด่นตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าเราประเมินว่า ตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยภาพต่างๆเนี่ยน่าจะดีขึ้นตั้งแต่ช่วง เดือนกลางเดือนพฤษภาไปจนถึงเดือนมิถุนายนครับ
ค่ะ ถ้าราคานี้น่าซื้อ เราซื้อไปควรจะไปขายที่ราคาไหนคะสำหรับ BEM
ครับสำหรับ BEM เนี่ย ถ้าเป็นนักลงทุนที่เป็นสไตล์ trading เนี่ยแนวต้านอยู่ที่ แปดบาทแปดสิบ นะครับแต่ถ้าเป็นนักลงทุนที่ซื้อถือระยะยาวเนี่ยถ้าถือถือได้สักหกเดือนขึ้นไปเนี่ยเรามองสักสิบบาทสำหรับตัว
อืม
BEM ครับส่วนแนวรับอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
แปดบาทสามสิบ ครับ
มีอีกหนึ่งคำถามจากนักลงทุนที่ถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ อยากให้มองหุ้นในกลุ่มพลังงานหรือกลุ่มน้ำมันให้หน่อยค่ะคุณภาดล ช่วงนี้เราจะยังไงดีคะ
ครับกลุ่มพลังงานวันนี้จะย่อตัวลงว่าจะโดน sell on fact หลังจากทราบผลการประชุม โอเปก Plus แล้วเมื่อคืนนี้นะครับก็คือมีมติลดกำลังการผลิตลง
ค่ะ
เก้าจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลในสองเดือนข้างหน้านะครับแล้วก็ลดลงอีก เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลในครึ่งหลังของปีนี้นะครับแล้วก็หกแล้วก็ ห้าจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลวันที่หนึ่งมกราคมหกสี่ถึงสามสิบเมษายนหกห้าเลยนะครับก็การย่อตัวลงมาเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสในการซื้อนะเพราะว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยน่าจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วแล้วก็ถ้าดูหุ้นในกลุ่มเนี่ยปตท.ก็มีปัจจัยปัจจัยบวกพิเศษด้วยเรื่องของการเอาบริษัทลูกเข้าจดทะเบียนเพราะฉะนั้นผมมองซื้อน่าสำหรับกลุ่มพลังงานนะว่างบไตรมาสหนึ่งอาจจะไม่ดีแต่ว่าไตรมาสสอง สาม สี่เนี่ยน่าจะดีขึ้นชัดเจนนะครับก็ถ้าคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยอาจจะอาจจะรอซื้อหลังงบออกแต่ถ้าคนที่เป็น trading เนี่ยผมว่าทยอยผมว่าเล่นเก็งกำไรได้ในช่วงนี้ก็เน้นไปที่ปตท.กับปตท.สผ.ครับ
อืม โอเคได้ค่ะ คุณภาดลวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เปิดมาวันทำการแรกของสัปดาห์นะคะคุณผู้ชมก็คุยกันหน่อยทั้งภาพของตลาดซึ่งคุณภาดลก็มองว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องจับตากันให้ดีมีหลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเตรียมตัวเข้าสู่การประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งหุ้นที่เป็นหุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้ก็คือ BEM นะคะแต่นอกจากนั้นก็อาจจะมีการเมนชั่นพูดคุยกันถึงหุ้นอย่าง เอ โอ ที ที่ได้รับแรงกระแทกจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็รวมไปถึง พูดคุยกันถึงกลุ่มพลังงานหรือกลุ่มน้ำมัน ซึ่งกำลังอยู่ในกระแสณขณะนี้ด้วยค่ะ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามอนิเตอร์กันต่ออัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำกันหน่อยสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ